มาพี่น้องครับ พี่น้องกินข้าวด้วยกัน วันนี้ก็คืนซาดึกนะครับเนาะเจ้านี่เจ้าควายควายครับ ไปทำภารกิจมาเรียบร้อย ไปเอวกาดไปส่งเข้าส่งของเรียบส่งเข้าส่งของเรียบร้อยแล้ว มากินข้าวครับวันนี้ตำกุ้งครับ อันนี้กับน้ำพริกตาแดงบะกอก จอผักกาดนะครับเนาะอ่ากับผักเค็มเนี่ย อันนี้ก็วิสกี้บมโคอ่าเจ้าของกระท่อมทำใจครับวันนี้ ถอนธรรมะเนาะปลูกถอนเมานอนเมานอนอยู่เนี่ยกะ <laughs> ตำกุ้งครับตำกุ้งมาสดๆเลยครับนี่ตำกุ้งอ่าครับบักกอกอันนี้เป็นจอผักกาดเมี่ยงๆเอาเลยครับมา มากินข้าวด้วยกันครับ กินตำกุ้งเอาเหียสักแก้วก่อนถอนมันมันมันสุดยอดละสุดยอด มาเด้อครับมาเด้อมากินข้าวด้วยกันครับ วันนี้มาได้ไปกระท่อมทำใจเดี๋ยวไปชอบป่าเนาะป่าเนาะลูกพี่ลูกพี่ เดี๋ยวไปชอบป่าเนาะอันอันนี้เป็นห้องผัวแก้วเมียก๊อก <laughs> เออนะมันเป็นเมียขี้เหล้าเนาะอันได้มันจะเป็นขี้หากัน <laughs> มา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 แวดแวดแวดหมูเฮาแวดแวดแวด
เอาเราเอ้ยมันคนนั้นมันหนังพูด
ดังไหนก็ได้ข้าวมันจะกินเตี้ย กินข้าวแล้วกินเหล้ามันได้เหมาะเนาะป๋าเนาะ
หนังลายคุณ
ไปกินเหล้าหลายพอหมดอะ
เออ
นี่มันกี่วันกินจะได้กับมีการวันเนี่ย
ล้ำนะเรา เราล้ำ
มันดีตลอดอะ
เอาขวดเป็นมาใส่จัดเหมาะน่ะ
ทางไหนเป็นอย่างมูเนี่ย
ตั้งไหนวิกสกี้บมโค วิกสกี้บมโค มาครับมามากินข้าวด้วยกันครับ ไปกินข้าวก็ได้ กินเหล้าก็ได้ แล้วแต่มันมัน
เข้าฮัลโหล
มาหม้อโอ้กินเหล้าหวานจอก กินเหล้าล้ำ
เราหอมเนาะ
เดี๋ยวไปชอบป่าเนาะ
ไปกันไปกัน
เดี๋ยวไปใส่แหน่งใส่คายใส่ตะคัด
หวาน
เอฟซีพอ
กินไม่อยู่แต่นอกมันเป็นอย่าง
เอาแม่มันอะ
ที่เราส่งตัว
อะอะอ้าปาก
มันสำนักการนี่
อ้าปากกว้างๆยกให้หมด
มึงผีไปยังไป
อยู่ล่าเนาะมันจะได้กินเนาะอยู่ล่ามันจะได้กินดีเนาะ
ก็วันนี้เขาจะเพียงมาส่งกี่โมงโมง
เออได้เนาะ
เออ
มาสุดยอดครับกับข้าวเมืองเมืองบ้านเฮา
ลงน้ำมันก็ฟองหัวเนาะ
ตำกุ้งครับตำกุ้งน้ำพริกกาแดงเจ้ามากาอ่าสุดยอด
ต้องพอเขาจัดเตรียม
แวดแวดแวดจิ้มให้กาจิ้มให้กา
พี่เขเปิดนั่น